สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำ ปลาเล็กทอดกรอบนะครับท่านผู้ชม พอดีผมไปตลาดมานะฮะได้ปลาเล็กๆจากเขื่อนมานะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามา ทอดกรอบกินกับน้ำจิ้มสามรสนะครับท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ ท่านผู้ชมครับได้บรรยากาศมากเลยนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้นะครับกับปลาเล็กทอดกรอบนะครับ นี่ครับหน้านี้หน้าฝนนะครับ ปลาเยอะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ใช่ปลาในบ่อนะครับ สำหรับส่วนผสมของปลาเล็กทอดกรอบนะครับก็เราก็จะมีปลาเล็กนะฮะนี่นะฮะ หลายตัวนะครับปลาเล็กนะฮะวันนี้ผมใส่ผงปรุงรสด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนะครับ ใส่พริกไทยนะครับใส่พริกไทยเสร็จแล้วผมจะคลุกด้วย แป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับสำหรับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มผมก็จะมีนะครับนี่พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็วันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อความอร่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาโขลก พริกขี้หนูกับกระเทียมก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราปรุงรสชาติเลยนะครับ ทำน้ำจิ้มเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมใส่ พริกขี้หนูกระเทียมนะครับโขลกเลยครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมตำ กระเทียมพริกได้ที่แล้วนะครับ ถ้ามีรากผักชีนะฮะใส่รากผักชีด้วยนะครับวันนี้พอดีผมไม่มีนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำมะนาวครับ ผมบีบน้ำมะนาวหนึ่งลูกใหญ่นะครับ น้ำปลานะครับ วันนี้เรา นี่นะครับ ทำเป็นน้ำจิ้มได้เลยนะครับแล้วเสร็จแล้ววันนี้ผมจะใส่ ผง นัวนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แต่ว่าใส่นิดเดียวนะฮะ นี่นะฮะ อืมอร่อยมากครับ เปรี้ยวหวานเค็มนะครับ สามรสนะครับท่านผู้ชม นะเสร็จแล้วนะครับแล้วนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำปลาเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ น้ำจิ้มผมเรียบร้อยนะครับ แซ่บอร่อยครับ อร่อยมากเลยนะครับตอนนี้เรามาหมักปลานะครับท่านผู้ชมนี่นะผมใช้ ผงนะครับ ปรุงรสนะครับใส่ไปนะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วไปนิดหนึ่งนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราใส่แป้งทีหลังนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบนะครับท่านผู้ชมใส่แป้งทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปทอดเลยนะครับ นี่นะฮะ เนื้อปลาสดมากนะครับปลาเล็กนะฮะ ทานได้ทั้งตัวนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมคลุกเคล้า ผงปรุงรสกับซีอิ๊วเรียบร้อยนะครับไทยนะฮะผมใส่แป้งเลยครับ นี่นะฮะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปทอดเลยครับผมตั้งน้ำมันไว้แล้วนะครับเดี๋ยว เราทอดเลยนะครับ สำหรับปลาเล็กที่เราใช้ทอดนี่นะครับผมเอาพุงเอา ขี้ปลาออกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันผมได้ที่แล้วนะครับ ไปทอดกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำมันผมร้อนแล้วนะครับตอนนี้ผมลงปลาทอดได้เลยนะครับนี่นะครับ เสียงนะครับ ทอด ปลาจะกรอบอร่อยน่าทานกินได้ทั้งตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ทอดกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเหลืองสวยเลยนะครับ ชมดูสีนะครับนี่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ปลาทอด ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับโอ้โหสีสันสวยงามมากนะครับ ผมยกออกนะครับ เดี๋ยวไป ทานกับ น้ำจิ้มนะครับสามรสเรานะครับ นี่นะผม ยกออกก่อน ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำปลาเล็กทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะมาชิมให้ดูนะครับว่า รสชาติจะอร่อยหรือว่ากรอบหรือเปล่านะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ทั้งตัวเลยนะครับจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ อืมนี่นะฮะโอ้โห อือหือ อืม เขาบอกนะครับท่านผู้ชมอร่อยมากครับ นี่นะครับเป็นปลาเล็กๆนะครับเราทอดกรอบ เราสามารถทานได้ทั้งตัวนะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆยั่วๆนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมก็ตอนเย็นนะฮะ ต่อด้วยน้ำ เก๊กฮวย นะ อืมเข้ากันมากนะครับท่านผู้ชม สามารถเอาไปทำได้นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้อยู่บ้านนะครับเชฟต่างแดนอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ